องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 8 อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายสมชายลีล่าน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชให้การต้อนรับ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มและอุปกรณ์ทางการเรียนไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 8 ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2482 เดิมชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลท่าศาลา 3 บ้านหน้าทับเนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้เป็นหนึ่งใน 7 โรงเรียนของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อาคารเรียนได้รับความเสียหายจากมหาวาตภัยแฮเรียตเมื่อปี 2505 และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับการจัดสร้างอาคารเรียนแบบ 004 ขนาด 8 ห้องเรียนเป็นอาคารไม้ 2 ชั้นและเปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 8 ในปี 2506 โดยเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 แบบไปกลับให้บริการทางการศึกษาครอบคลุมพื้นที่หมู่ 7 8 14 และหมู่ 15 ของตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 599 คน มีบุคลากรทางการศึกษา 43 คน โดยมีนางสาวชูศรีกาญจนวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมุ่งในการพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะด้านดิจิทัลและความเชี่ยวชาญที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพในการถ่ายทอดความรู้ให้ผู้เรียนสามารถก้าวทันเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทักษะภาษาอังกฤษตลอดจนทักษะด้านกระบวนการคิดโดยนำจินตคณิตมาบูรณาการเพิ่มขีดความสามารถให้กับนักเรียนจนเป็นที่ยอมรับในระดับสากล รวมถึงส่งเสริมทักษะชีวิตให้ผู้เรียนและสร้างความตระหนักรู้รักสามัคคีในการใช้ชีวิตบนสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างมั่นคงอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข